สวัสดีครับ เด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วกับคุณครูปานะครับเด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมคุณครูปาทำอะไรอยู่ ตอนนี้คุณครูปาอยู่บนท้องฟ้ากำลังโดดร่มลงมาอยู่นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเกี่ยวเรื่องที่เราจะเรียนนี้เกี่ยวอะไรกับการโดดร่มพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับชั่วโมงวิทยาศาสตร์กับคุณครูปลานะครับในคาบเรียนนี้นะครับนักเรียนหรือว่าเด็กๆเนี่ยนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมวลและน้ำหนักนะครับ และเด็กๆคงจะสงสัยแล้วทำไมคุณครูปลาเปิดคลิปด้วยการ โดดลงมาจากท้องฟ้าก็คือโดดร่มนั่นเองนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ มวลและน้ำหนักเกี่ยวอะไรกันกับโดดร่มนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเซอร์ไอแซคนิวตันด้วยนะครับแล้วเซอร์ไอแซคนิวตันเข้ามาเกี่ยวโยงอะไรกับเรื่อง มวลและน้ำหนักนะครับเด็กๆต้องติดตามชมคลิปถัดไปนะครับ หลังจากนี้นะครับคุณครูปาจะให้เด็กๆนะครับได้ชมคลิปวิดีโอนะครับแต่ในช่วงที่ชมคลิปนะครับเราจะมีรหัสผ่านนะครับต่อไปนี้นะครับเราจะมีรหัสผ่านในช่วงระหว่างคลิปนะครับเพื่อให้นักเรียนรวบรวมรหัสผ่านนะครับ ไป เข้ารหัสในการตอบแบบสอบถามหรือว่าทำแบบฝึกหัดในท้ายชั่วโมงเหมือนทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ในสัปดาห์นี้เราจะต้องมีรหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าไปทำแบบฝึกหัดในท้ายชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆนะครับห้ามกระโดดข้ามคลิปหรือว่าดูไม่จบนะครับถ้าเด็กๆดูไม่จบเด็กๆก็จะไม่รู้ถึงรหัสที่จะได้ในการเอาไปทำ เข้าระบบในการทำแบบทดสอบนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน กับคุณครูปาโดดร่มลงมา มีความเกี่ยวเนื่องหรือสัมพันธ์กันยังไงนะครับให้เด็กๆเข้าไปชมคลิปได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วไปได้เลย
เพลิน เธอสงสัยไหม ว่าเวลาเราเล่นแบดกัน ไม่ว่าเราจะตีให้ลูกนั้นโด่งแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ตกลงมาจนได้
ใช่พลอย เราก็สังเกตเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ลูกแบดอย่างเดียวนะ ลูกบาสเกตบอลก็เหมือนกัน
แปลว่า ไม่ว่าเราจะโยนอะไรขึ้นไป มันก็ต้องตกลงมาเหรอ
ไม่หรอก วันก่อนเราทำลูกโป่งหลุดมือ มันยังลอยหายไปเลย เสียดายแทบแย่
มาแปลกอีกแล้วพัด แต่ก็จริงของเธอ ฉันก็เคยทำลูกโป่งหลุดมือเหมือนกัน
สงสัยกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆ
อ้าวคุณครู เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ พวกเรามัวแต่คุยกันอยู่ ไม่ทันเห็นคุณครูเลยค่ะ
ครูเข้ามาพอดีได้ยินพลอยกับพัดคุยกัน ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การที่วัตถุตกลงมาสู่พื้นโลกเสมอ แสดงว่ามีแรงมากระทำต่อวัตถุ ซึ่งเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่เกิดจากการดึงดูดกันระหว่างวัตถุกับวัตถุนะคะ โดยวัตถุที่มีขนาดใหญ่กว่าจะดึงดูดวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่าได้ เช่น โลกของเราเป็นวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆ จึงสามารถดึงดูดวัตถุต่างๆ ให้เข้าสู่โลกได้ จึงทำให้วัตถุต่างๆ ตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะ
แล้วลูกโป่งของผมกับพลอยล่ะครับ
ยังเล่าไม่จบเลยพาร์ท ครูกำลังบอกว่าวัตถุต่างๆบนโลกจะตกลงสู่พื้นเสมอ ยกเว้นจะมีแรงอื่นที่มีผลมากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ตอนที่พลอยกับเพลินตีแบต ถ้าสังเกตให้ดี ลูกแบตจะลอยขึ้น แล้วจึงค่อยๆตกลงมา เพราะตอนแรกที่ลูกแบตถูกตี แรงที่มากระทำต่อลูกแบตจะมีผลมากกว่าแรงโน้มถ่วง พอแรงนั้นหมดไป แรงโน้มถ่วงก็จะดึงดูดลูกแบตให้ตกลงค่ะ
แล้วถ้าเราไม่อยากให้ลูกแบตตกพื้นล่ะคะ
พลอยก็คงจะต้องออกแรงตีลูกแบตให้ลอยขึ้นอยู่ตลอดจนเหนื่อยเลยล่ะค่ะ เพราะสุดท้ายลูกแบตก็ต้องตกลงมาที่พื้นตามแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่ดีค่ะ
ให้น้องๆลองออกแรงสู้กับแรงโน้มถ่วง โดยคลิกที่ไม้แบตในมือพลอย เพื่อตีให้ลูกแบตลอยอยู่ตลอด ระวังอย่าให้ลูกแบตตกลงพื้นนะคะ
แล้วลูกโป่งของผมกับพลอยล่ะครับ
ยังเสียดายไม่หายสิท่าถามไม่ยอมหยุดเลย ลูกโป่งลอย เพราะมีแรงลอยตัวจากแก๊สที่อัดอยู่ในลูกโป่ง พอแรงหมดเมื่อไหร่ ลูกโป่งก็จะตกลงมาอยู่ดี แต่เผอิญตอนหลุดมือลอยไป มีลมพัดปลิวไปไกล ดังนั้นเวลามันตก พัดจึงมองไม่เห็นว่ามันตกค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับครู
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ถ้าเราจะทำให้วัตถุอยู่เหนือพื้นได้ เราจะต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นใช่ไหมคะครู
ถูกแล้วค่ะ พัดลองยกกระเป๋านักเรียนของพัดดูซิ หนักไหม
ไม่หนักครับ ผมยกได้สบายเลย
ถ้าอย่างนั้นลองยกเก้าอี้ไม้ดูค่ะ
เก้าอี้หนักกว่ากระเป๋าครับ
ถ้าเราออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก อย่างการที่พัดยกกระเป๋าหรือเก้าอี้ไม้นั้น เราจะรู้สึกว่าวัตถุหรือสิ่งของนั้นมีน้ำหนักค่ะ ดังนั้นน้ำหนักก็คือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุลงสู่พื้นโลกค่ะ
ครูคะ หนูสงสัยค่ะ ว่าทำไมวัตถุแต่ละอย่างจึงมีน้ำหนักไม่เท่ากัน อย่างเมื่อกี้ที่พัดยกเก้าอี้ไม้ แล้วพัดบอกว่าหนักกว่ากระเป๋าล่ะคะ
ก็เพราะว่าวัตถุแต่ละอย่างมีมวลไม่เท่ากันนะสิคะ
แล้วมวลคืออะไรล่ะครับ
มวลก็หมายถึงปริมาณเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุ โดยวัตถุที่มีเนื้อสารมากหรือมีมวลมากก็จะมีน้ำหนักมาก ส่วนวัตถุที่มีมวลสารน้อยหรือมีมวลน้อยก็จะมีน้ำหนักน้อย เช่น คนอ้วนจะมีมวลมากกว่าคนผอม ดังนั้นคนอ้วนจึงมีน้ำหนักมากกว่าคนผอมค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาเล่นเกมสนุกๆเพื่อคลายเครียดกันก่อนดีกว่าค่ะ โดยการให้น้องๆช่วยพี่เรียงลำดับน้ำหนักของวัตถุต่อไปนี้ จากมากไปหาน้อย ข้อ 1 สมุด ข้อ 2 วิทยุ ข้อ 3 โทรทัศน์ ข้อ 4 กระดาษ ข้อ 5 รถยนต์ เราสามารถทราบมวลของวัตถุได้ โดยการนำวัตถุมาชั่ง โดยใช้เครื่องชั่งซึ่งมีอยู่หลายแบบ ซึ่งเครื่องชั่งแต่ละแบบนั้นเหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภทแตกต่างกัน อย่างเช่น เครื่องชั่งน้ำหนักตัว ซึ่งจะใช้วัดการเจริญเติบโตของร่างกาย ด้านน้ำหนักตัวของน้องๆค่ะ เครื่องชั่งแบบต่อมาก็จะเอาไว้ชั่งน้ำหนักเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ที่ขายในตลาด เราจะเรียกเครื่องชั่งประเภทนี้ว่า เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งค่ะ เครื่องชั่งแบบดิจิตอลเป็นเครื่องชั่งที่ใช้สำหรับชั่งสิ่งของทั่วไปที่ต้องการความแม่นยำและถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งสารเคมีจะใช้ชั่งสารเคมีที่ใช้ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งต้องใช้ความละเอียดและแม่นยำมากค่ะ ส่วนเครื่องชั่งแบบสุดท้ายที่จะพาน้องๆมารู้จักก็คือ เครื่องชั่งสองแขน ซึ่งในสมัยก่อนจะใช้ชั่งทองคำในร้านขายทอง แต่ในปัจจุบันเราก็เห็นได้ตามร้านขายยาจีนค่ะ มวลของวัตถุจะมีหน่วยวัดเป็นกิโลกรัม ส่วนน้ำหนักของวัตถุจะมีหน่วยวัดเป็นนิวตัน ซึ่งที่มาของหน่วยนิวตันมาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ คือเซอร์ไอแซค นิวตัน ที่เป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ และเครื่องชั่งน้ำหนักส่วนใหญ่มักจะบอกหน่วยวัดในหน่วยของมวล คือกิโลกรัมค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่าแรงโน้มถ่วงบนดาวเคราะห์ต่างๆจะมีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นเมื่อเราชั่งน้ำหนักบนดาวเคราะห์ต่างๆ น้ำหนักที่ได้จึงไม่เท่ากันค่ะ ก็อย่างเช่น แรงโน้มถ่วงของบนดวงจันทร์จะมีค่าน้อยกว่าแรงโน้มถ่วงบนโลกถึง 6 เท่า ดังนั้นเมื่อเราชั่งน้ำหนักบนดวงจันทร์ น้ำหนักจึงลดลงไปถึง 6 เท่าด้วย แต่มวลของวัตถุยังคงเท่าเดิมนะคะ น้องๆลองมาดูน้ำหนักของพลอยกันดูดีกว่า ว่าเมื่อไปอยู่บนดวงจันทร์แล้ว จะมีน้ำหนักเท่าใด มวลของพลอยเท่ากับ 30 กิโลกรัม ถ้าชั่งบนโลกแล้ว พลอยจะมีน้ำหนัก 300 นิวตัน แต่ถ้าพลอยไปอยู่บนดวงจันทร์แล้ว น้ำหนักของพลอยจะเท่ากับ 50 นิวตันค่ะ ซึ่งน้องสามารถคิดได้อย่างง่ายๆ โดยการเอาน้ำหนักของน้องๆที่อยู่บนโลกมาหารกับ 6 ก็จะได้น้ำหนักของน้องๆบนดวงจันทร์ค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลก คือ แรงที่โลกดึงดูดวัตถุเข้าสู่โลก หรือทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นผิวของโลก โดยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุ จะทำให้วัตถุมีน้ำหนัก โดยวัตถุต่างๆจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เนื่องจากวัตถุต่างๆมีมวลไม่เท่ากันค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้กันอีกแล้วนะคะ โดยให้น้องทำการเลือกถูกในข้อความที่ถูก และเลือกผิดในข้อความที่ผิดค่ะ ข้อ 1 แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดวัตถุให้ออกจากโลก ข้อ 2 แรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก ข้อ 3 วัตถุแต่ละอย่างมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เนื่องจากมีมวลไม่เท่ากัน แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงที่โลกดึงดูดวัตถุเข้าสู่โลก หรือทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นผิวของโลกค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุมีน้ำหนักค่ะ วัตถุต่างๆที่อยู่บนโลกจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เนื่องจากวัตถุต่างๆมีมวลไม่เท่ากันค่ะ ก่อนจากกันน้องๆอย่าลืมกลับบ้านไปทบทวนบทเรียนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องมวลและน้ำหนัก และเซอร์ไอแซคนิวตันเกี่ยวกันยังไง เด็กๆได้ รหัสผ่านครบทั้ง2ชุดหรือเปล่าครับ ถ้าเด็กๆได้ครบแล้วนะครับ วิธีการนำเอารหัสผ่านนะครับ ไปใส่ในแบบสอบถาม หรือว่าแบบฝึกหัดที่เราจะเข้าไปทำนะครับ ก็คือเด็กๆต้องเอาเลขรหัสทั้ง2ชุดมาวางเรียงกันนะครับ เด็กๆก็จะให้ได้รหัสทั้งหมด4ตัวนะครับ เด็กๆจะต้องเอารหัสผ่าน4ตัวนั้นนะครับ ไป กรอกเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบของคุณครูปาอีกทีหนึ่งนะครับ คุณครูปายกตัวอย่างนะครับ ว่าสมมุติรหัสผ่านนะครับ ชุดแรก เราได้รหัสคือ1กับ2นะครับ รหัสชุดต่อไปก็คือ3กับ4นะครับ เราจะเอารหัสผ่าน1 2 3 4นะครับ ไปใส่ที่ รหัสผ่านในการทำแบบทดสอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรหัสผ่านก็คือ 1234 นะครับ แต่นี่คือตัวอย่างนะครับ เพราะว่ารหัสจริงๆจะอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีว่าเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเด็กๆคนไหนที่ดูไม่ครบนะครับ อาจจะต้องกลับไปดูใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องดูให้ครบนะครับ ถ้าใครได้ครบแล้วและพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้ว ให้เด็กๆเข้าไปทำแบบทดสอบที่ลิงก์ถัดไปจากการดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลย